สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฮะดีษโดยอาจารย์ยะฟัร รื่นพิทักษ์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความโปรดปรานความสันติความเมตตาความจำเริญ ได้โปรดประสบแก่บรรดาพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกๆท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เรายังคงพูดคุยกันในเรื่องของการ ดูจันเสี้ยวนะครับพี่น้อง เป็นหะดีษต่างๆที่ผมนั้นอยากจะให้พี่น้องได้ผ่านหะดีษเหล่านี้และเรียนรู้ร่วมกันไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราอ่านหะดีษแต่ละหะดีษนั้น จะสร้างความขัดแย้งใดๆในสังคมนะครับเป็นเรื่องที่ ศาสนาให้ทางออกทางกว้าง นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ เราจะได้แต่คุณงามความดี เราไม่มี เขาเรียกว่าเราไม่ได้มีแบบว่า เราไม่มีนะ จุดประสงค์เป้าหมายในการที่จะให้ สังคมนั้นเกิดรอยร้าวและก็ความแตกแยก แต่เราต้องการให้สังคมของเรานั้นเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เป็นสังคมแห่งการทำความเข้าใจแล้วก็ไม่กลัว ที่จะพูดเรื่องข้อขัดแย้ง ในทัศนะต่างๆของผู้รู้นักวิชาการ และเราเองก็มีความมั่นใจกันอยู่แล้วเราไม่ใช่บวชกันปีนี้เป็นปีแรกนะครับ แต่เราอาจจะได้ฟังเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องครั้งแรกก็ได้อันนั้นเป็นไปได้แต่เราไม่ได้บวช เราไม่ได้ถือศีลอดปีนี้เป็นปีแรกเราไม่ได้เคยรับข่าวในเรื่องของฮิลาลจันเซียวเป็นปีแรกนะครับเรามีการ ดูเดือนกันเรื่อยมาอัลฮัมดุลิลละห์ หะดีษในวันนี้นะครับผมจะนำเสนอหะดีษของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้รายงานอย่างนี้นะครับอันนะอาราบียันจาอะอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอละ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสได้รายงานบอกว่ามีอาหรับชนบทคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในท้องทะเลทรายอาราบี ก็คือบุคคลที่อยู่ในท้องทะเลทรายนะครับ ได้ เรียกว่าไม่ได้มี ที่พำนัก ที่เป็นการถาวรแต่ประการใดเขาก็อยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดของท้องทะเลทรายนะครับแล้วก็ เสาะแสวงหาแหล่งน้ำสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในการเลี้ยงปศุสัตว์ในการดำรงชีวิตของกลุ่มของเขาเผ่าของเขา ก็จะย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆในท้องทะเลทรายเป็นอาหรับชนบทคนหนึ่งนะครับแต่ก็ยืนยันว่าอาหรับคนดังกล่าวเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบี นะครับแต่ไม่มีชื่อเสียงเรียงนามไม่ได้มีใครบอกว่าเขาคนนั้นชื่ออะไรนะครับ ก็เพียงแค่บอกว่ามีอาหรับชนบทคนหนึ่งที่อยู่ในท้องทะเลทรายเสาะแสวงหาแหล่งน้ำไปเรื่อยๆนี่นะครับ ได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอละได้กล่าวว่า อินนีรออัยตุนฮิลาละ มาบอกกับท่านนบีในข่าวที่ใหญ่มากนะครับ บอกว่า ฉันเห็นจันเสี้ยว อัลลอฮุอักบัร ฉันเห็นจันเสี้ยวเดือนรอมฎอน อนุมานได้ว่าเขาอาจจะมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใน ยามค่ำในตอนในวันที่29นะครับของเดือนชะบานนะของเดือนชะบาน อาจจะเป็นไปได้ว่าเหล่าบรรดาท่านนบีได้ส่งคนไปดูเช่นเดียวกันหรือตัวท่านนบีได้ไปดูเช่นเดียวกันแต่อาจจะไม่มีรายงานในการเห็นจันเสี้ยว แต่สำหรับอาหรับคนนี้เนี่ยเดินมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนีรออัยตุนฮิลาละแท้จริงฉันนั้นเห็นจันเสี้ยว เขาเป็นบุคคลที่อยู่ในท้องทะเลทรายมีประสบการณ์รู้จักแยกแยะออกว่า <coughs> คืออะไรคือจันเสี้ยวอะไรคือหมู่ดาวอะไรประมาณนี้นะครับ นะก็ถือได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ของเขาอันเนื่องมาจากว่าคนที่อยู่ในท้องทะเลทรายเขาไม่ได้มีนาฬิกาเขาไม่ได้มีปฏิทินเขาไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นเขาใช้ ว่า <coughs> เริ่มต้นเดือน ด้วยกับการเห็นจันเสี้ยวกลางเดือน นะครับผ่านมาอีกหน่อยนึงก็จะเห็นดวงจันทร์ เขาเรียกว่าดวงจันทร์เนี่ยใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงกลางเดือนที่เราเรียกว่าดวงจันทร์เต็มดวงและหลังจากนั้น ดวงจันทร์ก็จะค่อยเล็กๆลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งหายไปและขึ้นมาอีกทีหนึ่งในการเป็นจันทร์เสี้ยวนะครับอีกครั้งหนึ่งที่เราเรียกว่าฮิลาลสรุปว่าก็จะเป็นในลักษณะดวงจันทร์เนี่ยนะครับมีหลายชื่อ ขึ้นอยู่กับ <coughs> สถานเขาระยะเวลาการเกิดการมองเห็นเริ่มต้นในการเห็นฮิลาลก็คือเห็นเป็นจันทร์เสี้ยว อยู่ไปก็จะเป็นกอมัรเป็นดวงจันทร์อยู่ไปเป็นดวงจันทร์เต็มดวงในภาษาอาหรับเราเรียกว่าบัดรุนหรือบาดัรที่เราเรียกกันก็คือในขณะที่ดวงจันทร์นั้นเต็มดวงก็คือในกลางเดือนนะครับในกลางเดือนและหลังจากนั้นดวงจันทร์ก็ค่อยถูก ปิดบังด้วยการโคจรของมันนะครับต่อจากนั้นนะครับ อาหรับคนนั้นก็บอกว่าอินนีรอไอตุนฮิลาละแท้จริงฉันนั้นได้เห็นจันเสี้ยวฟะกอละ ท่านนบีก็ถามว่าอัตัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ท่านยืนยันไหม ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ ท่านนบีไม่ได้สอบถามวิธีการเห็นนะแต่ท่านนบีกลับยืนยันบนตัวตนว่าคนที่จะนำข่าวมาบอกนั้นจะต้องเป็นมุสลิม นะครับ อัตัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ท่านยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ก็ละ อาหรับคนนั้นก็บอกว่านะอัมผมยืนยันครับยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ ก็ละท่านนบีก็ถามต่อไปบอกว่าอัตัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์และท่านยืนยันไหม ว่าท่านนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ ก็ละอาหรับชนบทคนนั้นก็กล่าวว่านะอัมผมยืนยันอย่างนั้นครับ มาชาอัลลอฮ์ นี่ท่านนบีไม่เคยถามเขานะว่าที่เขาเห็นเนี่ยเป็นหมู่ดาว เป็นหมู่ดาวเป็น ดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ดาวหางดาวเนปจูนดาวตกไม่ได้วิเคราะห์ใดๆถามกับอาหรับท้องทะเลทรายคนนั้นเพียงแค่ว่าท่านยืนยันไหมว่าท่านยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์คือยืนยันในความเป็นมุสลิมของตัวเอง และก็ท่านยืนยันไหมว่าไม่มีนบี ท่านนบีมุฮัมมัดคือรอซูลของอัลลอฮ์ เมื่อเขาตอบว่านะอัมคือฉันยืนยันแบบนั้นเนี่ยเป็นยังไงต่อครับก็ล่ะ ท่านนบีก็บอกว่าฟาอัซซินฟินนาซี จงประกาศให้ผู้คนได้รู้ ยาบิลาลูโอบิลานเอ๋ยอายะซูมูกอดันให้เขาทั้งหลายนั้นได้ถือศีลอดในวันพรุ่งนี้ มาชาอัลลอฮ์ พี่น้องที่ผู้มีอีหม่านครับ หะดีษบทนี้นี่มาชาอัลลอฮ์เป็นหะดีษที่ สำคัญเป็นหะดีษที่ บ่งบอกถึงความการที่ ท่านนบีมุฮัมมัดท่านได้ ทำให้เป็นแบบอย่าง ข่าวในการรับข่าวสารข้อมูลในการเข้าสู่อิบาดะห์อันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มาจากชายแปลกหน้าคนเดินในท้องทะเลทราย ที่ไม่ได้มีองค์ความรู้ใดๆมากมายกว่าความรู้ที่เราเรียกว่าเรื่องราวของการเห็นจันเสี้ยว เราเองก็เป็นหะดีษบทนี้ก็น่าจะเป็นอีกหะดีษหนึ่งน่าจะให้สังคมของเรานั้นได้มีความรู้สึก เขาเรียกว่า อะไรครับเขาเรียกว่าเป็นการ ลดทอนซุอุซอน ซุอุซอนแปลว่าการลดทอนในเรื่องของ การมองคนที่รับจันเสี้ยว ในวิถีในเดือน ในเรื่องต่างๆในแง่มุมที่ ไม่ดีไม่งาม หลายคนนะครับเวลาเรารับจันเสี้ยวในการเห็นเดือน บางครั้งอาจจะมีข่าวว่าตกลงไอการเห็นของเขานั้นเป็นคือดาวศุกร์ หรือว่าดาวทุกข์ดาวหางดาวฤกษ์ดาวอะไร ได้แยกแยะได้เป็นนักดาราศาสตร์ เรียนจบอะไรมาจากไหนเป็นอย่างไร นะครับเรา มีประเด็นเหล่านี้มานั่งพูดคุยให้ สังคมของเรานี่นะครับได้ ปวดหัวนะครับ ได้มีความกังวลในการทำอามัลอิบาดะห์ของตัวเอง อันนี้เป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจนว่า ให้เราทุกคนนั้นได้มั่นใจในข่าวที่เราได้รับเมื่อเรานั้นได้สืบค้นหรือเรานั้นได้ตัสบีตกับข่าวดังกล่าวแล้ว และข่าวดังกล่าวก็มาจากคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยแล้วท่านนบีก็ยืนยันถามเขาไม่ได้ถามเขาว่าเขาเห็นตอนไหน เขาเห็นอย่างไร เขาเห็นที่ฝั่งขวาฝั่งซ้าย ดูจันเสี้ยวเป็นไหม เขา จบจากไหนมา เขามีใครรับรองบ้างไหม มีใครรู้จักไหมท่านนบีถามว่าอัตัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ยืนยันไหมว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ วะตัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์และยืนยันว่าท่านนบีมุฮัมมัดคือรอซูลของอัลลอฮ์ ท่านนบีบอกฟาอัซซินฟินนาสบิลาลจงบอกกับผู้คน ยาบิลาลอัยยาซูมูงอดันให้พวกเขาทั้งหลายนั้นถือศีลอดในวันพรุ่งนี้ หะดีษบทนี้บันทึกโดยคอมซารอวาฮุลคอมซา รายงาน5ท่านตรงกันนั่นก็คือว่าท่านอิหม่ามบุคอรีท่านอิหม่ามมุสลิม นะครับ ยกเว้นท่านอิหม่ามอิบนุมาญะห์คนเดียวที่ไม่ได้รายงานก็คือบุคอรีมุสลิมอบูดาวูดท่านอิหม่ามอบูดาวูดท่านอิหม่ามติรมิซีท่านอิหม่ามนะซาอี วะซอฮะฮะฮูอิบนุคุซัยมะห์ท่านอิหม่ามอิบนุคุซัยมะห์บอกว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ วับนุฮิบบานและอิหม่ามอิบนุฮิบบาน วะรัจญะฮะอันนะซาอีอิรซาละฮูส่วนท่านอิหม่ามนะซาอีนั้นท่านให้น้ำหนักในหะดีษที่เป็นบอกว่าเป็นมุรซัน แต่มุรซันก็เป็นมุรซันซอฮาบีแต่ก็แน่นอนนะครับมีบุคคลที่รายงานในเรื่องนี้ว่าไม่ได้เป็นหะดีษมุรซันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการบ่งบอกว่า เรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยนะครับว่า เป็นสิ่งที่ให้เรานั้นได้รู้ถึง ความสมบูรณ์ของการรับข่าวสารรับข้อมูล ประการที่หนึ่งที่เราจะพูดคุยนั่นก็คือว่าซอฮาบะห์ทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย แม้ว่าเขาจะเป็นที่รู้จักหรือไม่เป็นที่รู้จักหมายถึงว่า เขาจะเป็นผู้ที่ ไม่มีชื่อเสียง ไม่ใช่ซอฮาบะห์ที่โด่งดัง ไม่ใช่ซอฮาบะห์ที่ถูกกล่าวถึงดังเช่นอบูบักรอุมัรอุสมานอาลี หรือมีคุณาปกรณ์ เป็นเฉพาะ กับหลักการของอัลอิสลามนี่ ในข่าวใหญ่ๆท่านนบีก็รับข่าวสารและให้ความ เป็นเขาเรียกว่าให้ความน่าเชื่อถือกับซอฮาบะห์ทุกๆคน เราเรียกในภาษาหะดีษว่าอาดาลาตุสซอฮาบะห์ อาดาลาตุสซอฮาบะห์แปลว่าความน่าเชื่อถือของบุคคลที่เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม เพียงแค่หนึ่งเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ศรัทธาต่อท่านนบี เห็นท่านนบีได้รู้ การมาของท่านนบีและเสียชีวิตในสภาพที่เป็นมุสลิมไม่ออกนอกศาสนาคนเหล่านี้ได้ชื่อว่าซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือสิ่งที่เป็น <coughs> เงื่อนไขของคำว่าซอฮาบะห์ นั่นก็คือว่าอีกครั้งนะครับเงื่อนไขของ การเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีคือหนึ่ง เกิดในยุคเดียวกับท่านนบี สอง ศรัทธากับท่านนบี ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อรอซูลสาม ได้รับรู้ได้เห็นการมาของท่านนบี จะเห็นด้วยตาหรือจะรับรู้ด้วยการบอกจากคนอื่นเช่นอับดุลลอฮ์อิบนุอุมมิมักตูมท่านไม่ได้เห็นหน้าของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะเป็นชายตาบอดก็นับว่าอับดุลลอฮ์อิบนุอุมมิมักตูมเป็นซอฮาบะห์เหมือนกัน และต่อจากนั้นสุดท้ายเสียชีวิตพร้อมกับอีหม่าน ไม่ได้ออกนอกศาสนา หรือปฏิเสธเป็นมุรตัดดีนก็คือออกนอกศาสนาหลังจากที่ท่านนบีนั้นวาฟาตเสียชีวิตจนกว่าเขาจะตายไปเขาจะต้องศรัทธาในอันอิสลาม เราถือว่าทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นคือเรียกว่าเงื่อนไขของคำว่าซอฮาบะห์ และซอฮาบะห์ท่านนี้ก็ไม่เป็นที่รู้จัก แต่กลับได้รับข่าวสารที่ยิ่งใหญ่มาบอกกับท่านนบี และท่านนบีเองเหมือนกับที่ผมบอกกับพี่น้องว่าไม่ได้เคยถามว่าเขาเห็นยังไง เขาเห็นแบบไหน เขาเห็นมุมไหนของโลก ท่านมีคุณงามความดีอะไรจะต้อง มาบอกข่าวที่สำคัญแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเราคิดติดตะขวงในใจอะไรท่านนบีบอกว่างั้นเราไม่ถือศีลอดตามการเห็นของเขาอันเนื่องมาจากว่า ไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างไรเขาเห็นอย่างไรเขาเห็นสภาพอย่างไรเรานับชะบาน30วันเราไม่ถือว่าเป็นวันที่1ของเดือนรอมฎอนแต่นบีกลับบอกบิลานฟาอัซดินฟินนาซิยาบิลานจงประกาศบอกกับผู้คนทั้งหลายเถิดว่าอายะซูมูนะอายะซูมูกอดันให้พรุ่งนี้เป็นวันแห่งการถือศีลอด อัลลอฮฺอักบัร หะดีษบทนี้นี่พี่น้อง เป็นหะดีษที่ อยากจะให้พวกเราทุกคนได้ศึกษานะ เพื่อลดทอน <coughs> คำพูดต่างๆอัน ที่เกิดขึ้นในสังคมของเราก็เคยเกิดขึ้น ว่าตกลงมีการดูถูกดูแคลนคนที่เห็นเดือน แทนที่จะอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ กลับมีคำพูดคำจาที่เสียดสีกลับมีคำพูดคำจาที่ เหยียดหยามกลับมีคำพูดคำจาที่เป็นเรื่องราวที่ ไม่น่าเชื่อถืออะไรต่างๆนานา แต่ท่านนบีไม่เคยถามท่านนบีเชื่อถืออย่างเดียว มาชาอัลลอฮ์นะครับ ในเรื่องนี้นักวิชาการก็พูดเช่นเดียวกันนะครับว่า เรื่องของการเข้าสู่เดือนรอมฎอนนี่นะ ท่านนบี ยืนยันในการรับข่าวเพียงแค่ คนเห็นเพียงคนเดียวหรือชาเฮดเพียงคนเดียวนี่ท่านนบีก็สามารถที่จะ รับข่าวสารได้นะครับส่วนการ ออกจากเดือนรอมฎอนนี่นักวิชาการบอกว่าต้องใช้รอยูไลเนี่ยอัตไลนี่ ก็คือใช้ผู้ชายสองคนด้วยกัน ที่มีความน่าเชื่อถือได้เป็นมุสลิม นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการในการรับข่าวสารต่างๆส่วนรายละเอียดของคนที่เห็นนี่นะครับคนที่เป็นพยานอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือเขาจะต้องเป็นคนที่บาลิกก็คือบรรลุศาสนภาวะอากินเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะ นะครับดังเช่นในหะดีษที่ผ่านๆมาที่เรานั้นได้พูดคุยนั่นคือหะดีษของอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรที่พูดถึงการเห็นเดือนรายงานในการเห็นเดือนหะดีษของอาราบีในหะดีษบทนี้ทั้งสองคนนั้นถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ อาเกนบาเล็กนะครับก็คือบรรลุศาสนภาวะมีสติปัญญาสมบูรณ์เป็นมุสลิมนะครับอันนี้คือเงื่อนไขของบุคคลที่เห็นเดือน และใช้เพียงหนึ่งคนก็สามารถที่จะให้เป็นข่าวสารในการเห็นเดือนและเข้าสู่ในเดือนรอมฎอนได้โดยที่ไม่มีข้อขัดแย้งหรือว่าไม่มีข้อติดอกติดใจแต่ประการใดนี่เป็นการทำให้ละลายความรู้สึกความสงสัยที่อยู่ในจิตใจของเราให้ออกไปแล้วก็มองว่าการเห็นเดือนนั้นคือเนียมัตคือความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮัมดุลิลละห์ ก็เพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ <coughs> อยากจะฝากกับพี่น้อง ในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับกับเรื่องราวของหะดีษของท่านนบีเราจะอ่านไปเรื่อยๆนะ ในเรื่องราวของการถือศีลอดเพื่อให้พี่น้องได้ปฏิบัตินะครับในการถือศีลอดได้อย่างถูกต้องครบถ้วน แล้วก็ดีงามนะครับไม่มีข้อเขาเรียกว่าให้อิบาดะห์ของเรานั้นเป็นอิบาดะห์ที่ดีที่สุดนะครับในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอินชาอัลลอฮ์กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับกับรายการอันฮะดีษอะกูลุกอลีฮาซาฟะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ยะฟัร รื่นพิทักษ์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม